สวัสดีครับทุกท่าน ผู้ติดตามรับชมนะครับทั้งทางแฟนเพจบ้านลุงโชติแล้วก็ ทาง YouTube Channel ของผมนะครับ กลับมาพบกับผมชวนนท์นะครับในการรีวิวบ้าน หลังใหม่หลังนี้นะครับ ทุกท่านสามารถติดต่อของ ผมได้ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ บ้านหลังนี้ก็อยู่ในรังสิตคลองสามใกล้บ้านของผมอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นบ้านในหมู่บ้านภัสสรหนึ่งนะฮะหลังนี้เนี่ยเนื้อที่ ตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วมีเนื้อที่กว้างที่สุดแล้วคือทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองตารางวานะครับก็คือหนึ่งงานกับอีกสิบสองตารางวานั่นแหละ นะฮะก็ทำการรีโนเวทปรับปรุงเสร็จเมื่อวันสองวันนี้เลยนะฮะเร็วๆนี้เพิ่งเสร็จเลย นะครับ บ้านหันหน้าทางทิศเหนือนะครับ ทำการปรับปรุงทั้งข้างนอกข้างในนะครับทั้งหมดเลย นะครับรวมถึงข้างนอกเนี่ยเราต้องทุบทำรั้วใหม่เนื่องจากเราจะทำเป็นประตูเล็กทางนี้เข้าไป ถ้าท่านมาดูสังเกตบ้านอื่นเนี่ยจะไม่มีประตูทางเข้าเล็กอย่างเงี้ยนะครับผมต้องทุบ เสาทิ้งนะครับสองสามต้นแล้วก็ต้องหล่อเสาขึ้นมาใหม่ ทำจุดทางเข้าประตูใหญ่ใหม่นะครับ หลังนี้ก็ปูกระเบื้อง ออกมาถึงฟุตบาทเลยนะครับรวมถึงขอบกระเบื้องเนี่ยก็จะเก็บด้วยคิ้วเพื่อจะให้ไม่เป็นอันตรายนะฮะ ตัวบ้านหันหน้าทางทิศเหนือเราทำเป็นสีโทนเทา และเพื่อไม่ให้ สีมันดูจืดชืดน่าเบื่อเกินไปนะครับเราก็ตัดแต่งด้วยสีเขียวไข่กาใส่ไข่กาทางด้านบนนะครับเป็นโดมด้านบนทางฝั่งโน้นนะครับเพื่อให้มีสีสันมีชีวิตชีวาขึ้นนิดนึง นะครับผมบ้านหลังนี้สามนอนสามน้ำนะครับ มีเหล็กดัดทั้งหลัง นะฮะ จอดรถได้ ในร่มเนี่ยสองคันสบายๆเลยนะครับข้างนอกเนื้อที่เยอะสามารถสร้างบ้านหรือว่าทำบ้านน็อกดาวน์ได้อีก สองสามหลังอะนะฮะมีพื้นที่สีเขียวทางฝั่งนี้ นะครับ ต่อ ระเบียงเออไม่ใช่ระเบียงสิต้องบอกว่าเป็นระแนงนะครับ รั้วระแนงขึ้นมา ให้สูงขึ้นเพื่อเพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับผม เนี่ยนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ซอยห้านะครับถ้าเข้ามาหมู่บ้านภัสสรหนึ่งปุ๊บ ตรงมาจนผ่านสนามบาสนะครับพวกสระว่ายน้ำสนามบาสแล้วก็ จะเห็นซอยห้าทางซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บบ้านหลังนี้อยู่ทางซ้าย นะครับ เราเข้ามาในส่วนของห้อง รับแขกนะครับ นี่นะฮะ พื้นด้านในเนี่ยเราโละกระเบื้องเก่าออกหมดเลย แล้วก็ปูเป็นแกรนิโต้นะครับ เนี่ยบ้านทรงโดมก็จะใหญ่มากเลยนะฮะติดแอร์สองตัวนะครับถึงจะเย็นนะฮะ ด้านนี้เป็นโถงบันไดนะครับ ทางฝั่งนี้เนี่ย ก็เราทำเป็น ปูแกรนิโต้มาเพื่อเชื่อมเชื่อมต่อพื้นที่ด้านนอกกับด้านในนะครับแล้วก็ นี่คือหลังบ้านนะครับจะเห็นว่าหลังบ้านก็ใหญ่มากๆเลย นะครับคือตัวบ้านเนี่ยใหญ่ คล่อมอยู่ระหว่างซอยห้าที่อยู่หน้าบ้านกับซอยสามที่อยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ อ่านี่หลังบ้านเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดบ้านนะครับก็จะเป็นถนนนะนะเป็นเป็นซอยสาม อย่างนี้นะฮะ ก็ ถ้าใครอยากจะทำทางเข้าด้านหลังบ้านนี่ก็ก็ทำได้นะครับจอดรถได้อีกเยอะแยะมากมายนะฮะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาในส่วนของตัวบ้านกันดีกว่า นะฮะ เนี่ยนะครับ หน้าต่างประตูเยอะมากเลยนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น ห้องเก็บของนะครับเราก็ ปูแกรนิโต้เข้าไปถึงข้างในเลยฮะถึงใต้บันไดนะครับแล้วก็ติดไฟ นะครับผมมีประตู บานเก็บของนะฮะปิด ปิดไว้นะฮะ แล้วก็ มีห้องน้ำชั้นล่างอันล่างหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ห้องครัว ติดตั้งเครื่องดูดควันนะครับเคาน์เตอร์ครัวซิงค์น้ำตรงนี้เว้นช่องไว้ใส่ วางตู้เย็นนะครับแล้วก็มีนี่นะครับปลั๊กไว้ใช้กับตู้เย็นนะฮะปลั๊กไฟเราก็ทำเพิ่มหลายจุดนะครับอย่างตรงนี้นะฮะก็เผื่อจะ ใช้วางหม้อหุงข้าวหรือ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีด้านนี้เป็น ส่วนห้องที่เรา ปิดไว้เดิมทีจะเป็นส่วนของนอกบ้านนะฮะเราก็ เอาไว้ทำ ห้องที่เอาไว้ซักล้างนะครับ ด้านนี้ก็จะมีน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ปลั๊กไฟอยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อจะวางเครื่องซักผ้าได้ นี่เป็นประตู ครัวที่ออกมาทางข้างบ้านเนี่ยนะครับ นี่เนี่ยหลังบ้านเมื่อสักครู่ที่เราเดินออกมานะครับออกทางนี้ได้เหมือนกัน นะครับ ควันจาก เครื่องดูดควันก็จะออกมาทางด้านนี้นี่นี่นะครับ ในส่วนของด้านบน นะครับ เป็นพื้น ปาเก้แท้เลยนะครับแล้วก็บันไดไม้ นะครับเราขัด ทำสีไม้ ทั้งปาเก้แล้วก็ทั้งส่วนของบันได นะครับงานไม้สวยมาก นะฮะ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บเจอโถงบันได ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับสามารถวางโซฟาได้เลย นะครับ ด้านบนจะมีห้องน้ำตรงกลางหนึ่งห้องนะครับ อืมแล้วก็ ห้องนอน หันหน้าออกทางหน้าบ้านนะครับ ห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะครับ ชุด กระจก ตรงโถงบันไดเนี่ยจะสามารถเปิดได้เป็นสี่ช่องเล็กๆนะฮะเปิดเพื่อให้ลมผ่านได้นะครับ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างเช่นกันนะฮะให้ลมมันผ่านเข้ามาทางนี้ได้จากตรงระเบียงนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ ทางนี้เป็นระเบียงนะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัว ทางส่วนนี้ก็ เป็นที่ว่างหน้าห้องน้ำเนี่ยสามารถที่จะ ทำเป็น ห้องแต่งตัวพวก walk-in closet นะครับหรือว่าจะบิวเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนใหญ่นะฮะ ส่วนนี้เป็นส่วนระเบียงนะครับออกมาได้ เราปูกระเบื้องให้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นมุมมองจากระเบียง ห้องนอนใหญ่ของเราเนี่ยฮะเนื้อที่หนึ่งร้อยสิบสองตารางวา นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากบ้านหลังอื่นก็จะมี อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับชายหลังคา ซึ่ง เราทำชายหลังคาเนี่ย รอบบ้านเลยแล้วก็ ทำเป็นวิ่งดาวไลท์นะครับรอบบ้านเพื่อจะเป็นแสงสว่างภายนอก นะฮะ อ่าเหมือนที่เราเคยทำที่หลายๆหลังที่ผ่านมานะครับ หมู่บ้านก็เงียบสงบดีนะครับ หลังนี้พร้อมขายแล้วครับ สนใจเบอร์โทรของผมอีกสักครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามกันนะครับขอบคุณทุกๆคำ ติชมนะครับคำแนะนำต่างๆ นะฮะแล้วก็ ฝาก แชร์ นะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเผื่อ เพื่อนๆคนรอบตัวท่านต้องการที่จะ หาบ้าน นะครับก็จะเข้ามาดูได้ ใครที่ยังไม่ กด subscribe นะครับก็รบกวนกด subscribe หรือว่าถ้าอยากติดตามข่าวสารแบบไม่พลาดเลยก็จะมีปุ่มกระดิ่งนะครับใน YouTube มีปุ่มกระดิ่งให้กด นะครับก็จะมีการเตือนทุกครั้งที่ผมลงวิดีโอใหม่ รวมถึง ในแฟนเพจบ้านลุงโชตินะครับ ใน YouTube เนี่ยจะเป็นวิดีโอล้วนๆเลย ส่วนแฟนเพจบ้านลุงโชติก็จะมีทั้งวิดีโอแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำสาระต่างๆ นอกเหนือจากนั้นรวมถึงภาพนิ่งมุมต่างๆของบ้านเนี่ยนะครับ ลงไปให้รับชมกัน นะครับ ยังไงติดตามเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ